สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมผลงาน ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เกิดจากแม่ บามันลูกผสมครับปิดบูทเข้มๆครับนี
โอ้ยที่ว่า โอ้ยแต่จูจูงมาเคยจูงมาได้นี่
่
ไอ้บอกให้จูง
นี่ครับ
โอ้ยนี่เรารถ เรารู้ตอนนี้ผม
เกิด จากแม่บามันลูกผสมครับลูกชาย
อายุเดียว
ซีวาย
เอา
ศูนย์ เก้า หก
วัวแทนที่เราผมคนแรกผมตลาดตอนเย็นไปเอาเบียร์ใส่รถรถไปแล้วเอา
อันนี้มันกี่เดือนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปอยู่กันในบ้านเลย
อันนี้มันกี่วันแล้ว
สิบ ยี่สิบกว่ามือ
ยี่สิบกว่าวันจะถึงเดือนลูกชาย ซี วาย
เดือนหนึ่งเลยวะ
บ่
ดูครับดูแข้งขาเนื้อหนังครับ
สี่นี่หอดเดือน
เกิดจากแม่บามันลูกผสมครับดูครับ
ตอนนี้ สามเดือนสามเดือนครึ่ง วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ สามสิบสามสิบเอ็ดเนาะ
นี่เป็นลูกชายเจ้าหมูทอง
คิดแล้วละ เดือนละคิดหมด ที่จังตัน
นี่เป็นลูกชาย ซี วาย ครับ
ตรงมา ผมเอ้ยมันกินยามันกินอะไรแล้วแต่เรื่องของมัน
เดี๋ยวพาไปดูลูกเจ้าหมูทองนี่ ลูกลูกชายโอ้ ดูครับ
ฮะ
คนของ
เนี่ยคุยกันเลย แต่ราคามันจังสั่นเนาะ
นี่
ไม่
นี่นั่นที่มาเอาอีกหกหมื่นนี่นั่น
ต้องควร ของคุย
งามมันถือลักษณะของหัว ก็ดื้อซ้ำ พายเอาได้พายไปลงเป็ดนั่นลูกมันน่ะ
<laughs>
พายลงเป็ดอะไรเนี่ยเขาขาย
นี่
อะไรเราเพิ่ม
ตัวตัวเดียวนะ
ขาย แสนนึงเฮ้ยกันสองปี อันนี้ด้วยสามเดือนกว่านายมึงไปลงเก็บแล้ว
สามเดือนกว่า สามเดือนกว่าขายเท่าไหร่
แต่ว่าหกหมื่นนะวะ
เอาหกหมื่น <laughs>
แต่มึงเอา
ทั้งแม่ทั้งแม่ทั้งลูกบอกหกหมื่น
เอ๊ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกบอกหกหมื่น <laughs>
ว้าย ไม่ต้องลงเก็บแม่มัน
นี่ครับลูกชายเจ้าหมูทองครับนี่
ตัวแปดหมื่นครับฟังมัน
โอ้แข้งขาเนื้อหนัง
อ่านท้ายท้ายนะอันเบิร์
ดูครับดูดูหน้าโอ้ผลพ่อเนาะ
มันธรรมดาแฮะ
<laughs> แข้งขากีบเท้าโอ้ใต้ทรงครับตัวนี้เนื้อหนังหนา ลูกพ่อกับลูกอ่ะลูกพ่อกับลูก อ่ะพ่อกับลูก เอาเดินตามพ่อไป <laughs> เอาดูพ่อกับลูกเอา